เกมที่หนึ่ง AEIOU หยุด โกโกวาโกชีพินิชามิดา โกโกวาโกชีพินิชามิดา โกโกวาโกชีพินิชามิ
ผู้เล่น 456 เล่นเป็นฮีโร่สนุกพอหรือยัง
ผมมาจริงจังไม่ได้มาเล่นๆ อย่างที่ผมบอกไปครับ ผมมาจริงจังไม่ได้มาเล่นๆ สวัสดีคณะผู้บริหาร คุณครูที่เคารพที่ขาดไปไม่ได้คือพี่น้องชาวปาแดงทุกคนครับ ครั้งหนึ่งผมเคยขึ้นมาบนนี้พี่ม.ปลายคงจำกันได้ แต่ในครั้งนี้ผมขึ้นมาในฐานะผู้ลงสมัครประธานนักเรียน ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่เราจะมอบให้แก่พี่น้องทุกคน ในโดมแห่งนี้ ทุกคนล้วนแตกต่าง ล้วนมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนลองนึกภาพครับ ลองนึกภาพตามผม มองไปที่ด้านหลังครับ มองไปที่ด้านหลัง เห็นอะไรไหมครับ ไม่ใช่หมาครับ มันคือสถานที่จัดกีฬาสีครับ พวกเราจะทำมันให้ยิ่งใหญ่และเป็นตำนานสิ่งนี้จะเกิดขึ้น และเราจะ support และสนับสนุนเพื่อช่วยกันสร้างมันขึ้นมา เพราะเราคือปริวัติ ป.น. เบอร์ 2 ไม่ใช่แค่คำพูด ไม่ใช่แค่สร้างตำนาน เราจะทำมันด้วยทีมงาน เห็นแบบนี้ผู้คนอย่าเพิ่งหมดศรัทธานะครับ
โอ้ พี่สแตมของเราเนี่ยเท่มากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะพี่เฟีย
ต่อไปนะครับ พวกเราจะมาแนะนำสมาชิกในพรรคของเรานะครับ โดยเราจะเริ่มจากคนแรกคือใครครับ
บริหารดีมีความคิดพี่สแตมประธานของเราค่ะ
ว้าวเท่มากเลยนะเนี่ย ต่อไปนะครับจะเป็นทุกงานไร้ปัญหาหากมีพี่มิว ของเรานั่นเองครับ
ต่อไปนะคะน้องเล็กของเราร่วมแรงร่วมใจสายใยสัมพันธ์น้องสารองประธานม.ต้นค่ะ
ว้าว คนนี้นะครับเป็นคนที่ช่วย support พรรคเราเยอะมากๆเลยนะครับผมทำด้วยใจไปด้วยกันพี่ชินรองประธานม.ปลายนะครับ
พี่เฟียคะคนต่อไปเนี่ยหน้าตาดูแบบเป็นคนตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะเนี่ย
โอ้ตั้งใจกันจริงนะเนี่ย
วิชาการเด่นเน้นคุณภาพพี่เมย์ฝ่ายวิชาการค่ะ
ว้าว คนต่อไปครับเนี่ยเห็นหน้าตึงแบบนี้นะครับแต่ใจดีมากเลยนะครับมีวินัยใส่ใจระเบียบพี่น้ำฝ่ายปกครองและระเบียบวินัยนักเรียนครับ
คนนี้เนี่ยยิ้มมาแต่ไกลเลยนะคะสนุกทุกกิจกรรมพี่แก้มฝ่ายกิจการและพัฒนาการค่ะ
ต่อมานะครับยืนขรึมแบบนี้แต่ใจดีมากเหมือนพี่น้ำเลยนะครับ ดูแลทุกพื้นที่พี่ออยอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมครับ
บริการด้วยใจพี่ข้าวฝ่ายปฏิคมและสวัสดิการค่ะ
คนต่อไปนะครับถึงสโลแกนจะแปลกแต่น่ารักมากครับธรรมะธรรมโมโอ้โหทำไรพี่เอิญส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมครับ
สืบสานศิลป์ถิ่นวัฒนธรรมพี่กิมฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและสัมพันธ์ชุมชนค่ะ
โอ้ ต่อไปนะครับมาเป็นคู่ครับคนนี้เป็นแฝดนะครับเริ่มจากคนแรกก่อนอนามัยใส่ใจสุขภาพพี่ปุ๊กฝ่ายอนามัยและสาธารณสุขครับ
แฝดคนต่อไปนะคะพี่ฟีกีฬาเด่นเน้นจิตดีพี่ฟีฝ่ายกีฬาค่ะ
แหมถ้าจิตไม่ดีเนี่ยมันจะแปลกๆนะพี่โย ต่อมานะครับเป็นพี่คนสวยข้างๆผมนั่นเองครับพี่ยอพูดเก่งพูดดีฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
ถึงคนนี้เนี่ย คนดังหรือเปล่าคะพี่เฟีย
โอ้น่าจะคนดังนะเนี่ย
ถึงหูจะผึงแต่พี่ตึงทุกงานพี่เนฟ พี่พีฝ่ายโสตทัศนุปกรณ์ค่ะ
ว้าว คนต่อไปนะครับพี่นิดหน่อยสร้างสรรค์ดีมีจินตนาการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการออก แบบครับ
จัดการพัสดุอย่างจริงใจ พี่นัทฝ่ายพัสดุและครุภัณฑ์ค่ะ
โอ้ คนต่อไปนะครับ เก่งคณิตนะครับ วิเคราะห์ดีคำนวณเด่น พี่ฟ้าฝ่ายสถิติและประเมินผลครับ
คนข้างๆเรานะคะ พี่เฟีย วางแผนดีนโยบายเด่นฝ่ายแผนงานและนโยบายค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ คนสุดท้ายนะครับ คนนี้ซื่อตรงโปร่งใสไว้ใจได้ พี่ขวัญฝ่ายงบประมาณครับ ตอนนี้นะครับทุกคนรู้สมาชิกในพรรคของเราแล้ว งั้นต่อไปผมขอส่งไมค์ต่อให้กับพี่เลขาของเรานะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่ก็คือทีมงานที่มีคุณภาพของเราทั้งหมดนะคะ โดยทุกคนพร้อมที่จะรับใช้และผลักดันในทุกๆด้านนะคะ และถ้าเกิดว่าใครได้ติดตาม Instagram พรรคปริวัติปนของเรานะคะ ก็คงจะได้เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งที่เราได้ลงไว้นั่นก็คือสสสใช่แล้วล่ะค่ะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าสสสนี่คืออะไรหรือย่อมาจากอะไร และในวันนี้นะคะ เราก็จะบอกให้รู้นะคะ นั่นก็คือนโยบาย3สค่ะ โดยมีด้วยกันดังนี้ค่ะ 1. ศักยภาพ และ 2. สุขภาพ และสุดท้ายนะคะ เสมอภาคค่ะ ค่ะ โดยในสามด้านหลักนี้นะคะ จะเป็นหัวใจที่จะพาความสนุกและความเพลิดเพลินมาสู่พี่น้องชาวฟ้าแดงของพวกเราค่ะ
มาเริ่มกันที่นโยบายแรกนะคะ ทุกคนล้วนมีความถนัดและความแตกต่าง โดยเราจะดึงสิ่งที่โดดเด่น ที่มีอยู่ที่ทุกท่านมีอยู่ สิ่งที่ทุกท่านต้องการ ออกมาทำการส่งเสริมอย่างเหมาะสม กีฬา เราจะเพิ่มการแข่งขันบาสเกตบอล แบดมินตัน และกีฬาประเภท e-sport กิจกรรม Harmony Festival กิจกรรมดนตรีประจำเดือน ให้พี่น้องชาวฟ้าแดงมาร่วมเปิดเวที ให้กับคนที่มีความสนใจทางด้านเวที มาร่วมร้อง ร่วมฟังไปด้วยกัน และยังมีกิจกรรม Smart Buddy กิจกรรมระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ที่จะคุยแลกเปลี่ยนความคิด หรือปรึกษาเรื่องราวชีวิตประจำวัน แต่ในเรื่องการศึกษาก็ไม่แพ้กัน Canva Pro for You พวกเราจะดำเนินการขออนุญาตทางแพลตฟอร์ม Canva ในโครงการ Canva for Education เพื่อที่จะนำ Canva Pro มาใช้ให้พี่น้องชาวฟ้าแดงใช้งานในการทำงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่
โอ้นโยบายด้านเลขเนี่ยก็ ชอบมากเลยนะครับเนี่ยงั้นของผมนะครับจะเป็น ด้านสุขภาพนะครับ ทุกคนคงทราบใช่ไหมครับว่า ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ดังนั้นพวกเราจึงจะจัดน้ำหอมดับกลิ่นในห้องน้ำและพวกเราจะนำสบู่ล้างมือไปใส่ในห้องน้ำด้วย และจะนำกระดาษห่อผ้าอนามัยไปวางให้ในห้องน้ำด้วยนะครับ พวกเราจะช่วยทำความสะอาดสิ่งของภายในโรงเรียน เช่นตู้กดน้ำนะครับ ด้านต่อไปนะครับจะเป็นด้านเสมอภาค โดยจะมี Let It Out Box คือกล่องที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเขียนสิ่งที่กังวลหรือสิ่งที่เครียดลงไปได้ โดยไม่ต้องระบุชื่อ ข้อความทั้งหมดที่เขียนมานั้น จะถูกดูแลโดยพวกเรา และพวกเราพร้อมที่จะ support ทางด้านจิตใจ ต่อมานะครับ Song of Art ให้พี่น้องชาวฟ้าแดงทุกคน เสนอชื่อเพลงที่ต้องการเปิดในช่วงเช้า เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ อย่างสบายใจและสดใส PN Marketing พวกเราจะสร้างเพจเกี่ยวกับการซื้อขายภายในโรงเรียน เพื่อสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนทุกคน สุดท้ายนะครับ เป็นนโยบายที่ผมชอบมากเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Heart to Heart Box คือกล่องข้อความที่ให้ฝากข้อความส่งให้ผู้อื่นในโรงเรียน โดยพวกเราจะรวบรวมและส่งให้คนที่เกี่ยวข้องทุกสัปดาห์ นี่นะครับจะเป็นนโยบายเบื้องต้น ถ้าน้องๆทุกคนสนใจ สามารถเข้าไปดูได้ในเพจ IG นะครับ พวกเราจะทยอยลงไปใน IG นะครับ พวกเราจะไม่สามารถทำนโยบายพวกนี้ได้ หากไม่มีพี่น้องชาวฟ้าแดงทุกคน ขอบคุณครับ
และนี่คือส่วนหนึ่งที่พวกเราชาวปริวัติ ปน อยากจะฝากให้แก่พี่น้องชาวฟ้าแดง และสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งหากพวกเราได้เป็น
และต่อไปนะคะจะเป็นเพลงที่พวกเราชาวปริวัติปน มอบให้กับพี่น้องชาวฟ้าแดงทุกคนนะคะสำหรับใครที่ร้องได้สามารถร้องตามได้นะคะ เพลงที่มีชื่อว่ายินดีที่ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไหร่ เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย
ขอเสียงพี่น้องชาวปนหน่อยค่ะ
ไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้เจอ
ทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเรา เก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
เลือกปริวัติ ป.น.แล้วปากพนังจะไม่เหมือนเดิม เราจะขอกันสิ้นทันทีครับ และทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่เราได้ทำนั้นมาร่วมสร้างตำนานไปด้วยกันครับ เออ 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 ขอบคุณครับ